ไหนเอามา โยนมาไอ้สัตว์เร็ว กูมีสโคปเอ้ย มึงดูนะ เอ้ยมึงเห็นเอ้ย คนเก้าคนแน่นอนเก้าวิ่งเก้า บอทพ่อมันจำมาแต่ไกลเลยไอ้สัสโอ้บอททุกคนบอทโอ้ โห โอเคจะล้มแล้วโอ้สุดยอดสุดยอดโอ้ทางไหนวะ หลังเข้าเก้ามึงยิงนี่ไอ้เหี้ยยิงเก้ายิงไอ้เหี้ยมือขยับปากอย่าขยับ ยิงเก้ายิง โอ้ เหม็นจริงที่บอกเลย ไม่สไนกูยังไม่ได้จับเลยกูเพิ่งได้ดมมันอะ ที่สไนนี่ โอ้โอ้ โอ้โอ้โอ้ ก้าวเข้าไปหยิบเหรียญกูก่อน อย่ายิงไอ้เหี้ย ต่อยไอ้เหี้ย เฮ้ยกูอยู่คนเดียวแก What ว้าวบอทถือลูกซอง โอ้ย โอ้ไม่ไหวแล้วเฮ้ย ขอยาหน่อยไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วโอ้ว้าวเยอะ โอ้ทำไมบอทมันจู๊เก่งจังวะเฮ้ย ช่วยด้วย โอ้ยไม่มีปืนชาร์จเว้ย เอาไปแล้ว โอ้โหกลัวสไนมาสู้กับมันไอ้เหี้ยมึงใช้อะไรคิด กูยังเสพยาแล้วและยังไม่ค่อยหลอน ไปนะจ้า ตู้พ่อมึงดูดิ หาปืนอยู่ไอ้เหี้ย
Recharging shields. Charging shields.
เฮ้ยมันเดินใหญ่เลยวะ โอ้ยโอ้ยช่วยด้วย ว้าว วู้ ต้องหลอนอีกรอบแล้วไม่ไหวแล้วโอ้ยเสพยาเว้ย เกลียด ปลอดภัยยังวะ โอ้ยังไม่ปลอดภัยอีกอะ ยังไหวอยู่ยังไหวอยู่ยังไหวอยู่ยังเสพยาได้อีกรอบหนึ่ง โอ้ยทำไมมันเยอะจังวะเฮ้ย โอ้ยเยอะเกิน
สีแดงอ่ะแล้วต้องหา แล้วเอาของเอาแป๊บ
เอาเฮ้ยเราลงเยี่ยเนี่ยโอ้ตายโอ้ใครเจ้าของวะโอ้บอดยิงกันสมันเลยมั้ง โอ้โอ้โอ้เหมือนบอดมันเล่นเหมือนคนเลย
บอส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 ยังไงก็บอสยัง ไงก็บอส โอ้โหอะไร
<laughs> สโคปแบบดี เดินมาหาโบมึงโอ้ยบอดมันยิงแรงจังวะ เฮ้ยบอดชี้อะไรวะยิงอย่างแรง โอ้บอดบอดบอดทุกคนบอดโอ้
ส่งฟ้องแล้ว
โอ้ว้าวโอ้โห หายไปแล้วเกินครึ่งหลอด เฮ้ยหลุดดิ ปืนกูดีปืนกูดี ว้าวว้าวว้าว ประมาณข้ามอย่างเลือดเย็นเลย โอ้โอ้ล้มอีกแล้ว ได้ กูว่ามึงหาปืนแรงๆขึ้นมาไปหน่อยดีกว่า เพราะว่าไอ้ยี่นี่มันปืนมันแรงมาก เหมือนหล่อเหมือน